ครับมาตามนัด ผมเองไม่ลืมนะครับ ที่ผมเคยบอกว่าผมจะมารีวิว วัดพระศรีรัตนมหาธาตุที่ตรงข้าม สถานีรถไฟจังหวัดลพบุรีเนี่ยนะครับ ผมมีเวลาแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในเพื่อรีวิวว่ามีโบราณสถานเนี่ย เออไปรีวิวข้างในว่าโบราณสถานที่สำคัญของจังหวัดลพบุรีเนี่ยนะครับ เป็นยังไงบ้างข้างในนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ มีคนถ่ายรูปเยอะแยะเลย เราไปที่ ข้างในนะครับ แล้วก็ จะมี สำนักงานศิลปากรนะครับ ที่เป็น ที่จุดขายบัตรนะครับ เท่าไหร่ครับ สวัสดีครับ ยี่สิบบาทแล้วครับ สิบบาทแล้วครับ มีคนถ่ายรูปเยอะแยะเลยวันนี้ อ่าสิบ สิบบาทครับ ครับ มาดูนะครับนี่คือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ โอ้โหได้บัตรมาแล้ว มีคนเข้ามาถ่ายภาพเยอะแยะเลย โอ้โหนึกถึงความโบราณเลยนะครับ ถ้าผมผมย้อนกลับไปใน ยุคสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ดูสิครับมันจะสวยงามขนาดไหนนะครับนี่ผ่านมาไม่รู้กี่ร้อยปีฮะสามร้อยปีหรือเปล่านะ โอ้โห ไปเลย เดี๋ยวเรา มาเดินดูด้านนอกกันก่อนนะครับรอบๆมีต้น ต้นลีลาวดีนะครับตัวนี้เนี่ยต้นลั่นทมเนี่ยนะฮะ สะอาดตามากๆเลย สะอาดมากๆ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าท่องเที่ยวมากมีต้นโพใหญ่ นะครับ มีต้นมะขามไม่รู้ว่าเก่าแก่ขนาดไหน โอ้โห วัดศรีรัตนมหาธาตุนี่คือ เรียกว่าวัดอารามหลวงในสมัยโบราณเลยนะครับ มีทรงสไตล์คล้ายจีนด้วยนะ เหมือนกับ เป็นวัฒนธรรมของ จีนนี่ครับดูเหมือนกับเป็นของจีนศาลาจีน นี่สวยมากๆเลย วัฒนธรรมของชาติ ศิลปะและวัฒนธรรมของชาติไทย มีไว้ให้ลูกหลานได้สืบสาน พระปรางนะครับ ผมมาจังหวัดลพบุรีเลยผมพยายามที่จะศึกษาประวัติของจังหวัดลพบุรีให้มากเลยเพราะว่าจังหวัดลพบุรีเนี่ยก็เป็นราชธานีที่สองของพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็มีความสำคัญเทียบเท่ากับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยล่ะ ด้านบนก็น่าจะมี เรียกว่าอะไรล่ะสถูป เสือบลึงอะไรอย่างเงี้ย มีต้นพิกุลอยู่เต็มได้กลิ่นพิกุล นี่คือต้นพิกุลนะครับ ดอกพิกุลนี่หอมมากๆเลยเนี่ยเนี่ยดอกพิกุลนี่หอมมากเลย ดอกพิกุลหอมมากๆเลยนะครับ ขออนุญาตนมัสการขึ้นเดินขึ้นไปนะ ลองคิดดูซิว่าในสมัยนั้น เรา เราอยู่บนนี้ ประวัติศาสตร์ ศิลาแลงเต็มไปหมดเลย นี่คือสิ่งที่เรียกว่ามรดกของชาติมรดกของลูกหลานมรดกของแผ่นดินไปของคนทุกๆคนบนผืนแผ่นดินไทยนะครับ นี่คือมรดกของชาติ ผมเดินรอบ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ ค่อยๆค่อยๆเข้าไปข้างในอีกทีหนึ่งนะฮะ วัดสไตล์ทรง จีนเหมือนกันนะครับวัฒนธรรมของจีนศิลปะของจีน ต้นไม้ใหญ่ สวยๆหลายต้นเลย ความร่มรื่นเขาก็ตัดหญ้าอะไรต่างๆไว้ ได้สะอาดมากๆเลยตรงนี้ก็คงจะเป็นอุโบสถนะครับที่ด้านบนหลังคาเนี่ยหมดละมีแต่กำแพง นะครับ คือวัดวาอารามเนี่ยนะฮะเป็นสิ่งที่ สงบร่มเย็นของพุทธศาสนาเนี่ยนะฮะ นะครับ ข้างในก็จะเหมือนกับ โบสถ์ โบราณนะฮะ โห ต้องสาธุสาธุสาธุนะครับ เนี่ย เนี่ยโบราณจริงๆเนี่ย ไม่รู้เลย อายุเท่าไหร่เท่าไหร่ เนี่ยครับในในฐานะวิศวกรโยธานะครับเรื่องระบบ mortar นะครับดูครับต้องเอา mortar พวกนี้ไปทดสอบว่ามี อายุเท่าไหร่ <laughs> นักโบราณคดีนะว่าใช้ซีเมนต์ paste อะไรเนี่ยโอ้โหคอนกรีตแล้วก็มีอิฐเนี่ยนะครับ ความเก่าแก่นะครับเนี่ย ถ้าผมจับไปสัมผัสไปถึงในอดีตชาติได้นี่ นั่นเลยนะครับ โอเค จะจะเกือบรอบแล้วนะครับ ต้นไม้ใหญ่ก็ร่มรื่นมากๆหรือต้นอะไรนะสวยจังเลย อายุนับร้อยปี โอ้โหจับสิ่งพวกนี้แล้วรู้สึกว่าเหมือนได้กลับไปในอยู่ยุคโบราณเลยนะครับนั่นก็ เป็นพระปรางอีกเหมือนกันนะครับ มีพระกามพระปรางซึ่งเป็นปรางหลัก กำแพงวัด สมัย ลพบุรีสมัยอยุธยา ครับ รอบๆก็จะมีเจดีย์ อยู่รอบๆวัดเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปด้านในกันละเพราะว่าผมเดินมารอบละ ในนี้ ไม่รู้พระสมัยก่อนจะทำพระเครื่องหรือเปล่านะ ออกรบทัพจับศึกเป็นประจำนะฮะ ของเก่าศิลาแรงอิฐเก่า ของเก่าๆทั้งนั้น สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ สองพันสามร้อยโอ้สองพันสองร้อยสองพันหนึ่งร้อยโอ้ เรียกว่าอายุประมาณสี่ห้าร้อยปีนะฮะ เป็นพระนารายณ์มหาราชเนี่ย เฮ้ยเราดี ก็เดี๋ยวเราจะ เข้าจากด้านหน้าวัดวัดเข้าไปนะครับ ผมเดินมาเกือบครบรอบแล้ว ครับตอนนี้ผมกลับมาที่หน้าวัดเหมือนเดิมคือผมเดินรอบแล้วนะครับหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปตรงกลางนี้นะครับ นี่คือทางเข้าวัด เจอพระนาคปรกเลยนะครับพระพุทธรูปด้านใน พระอุโบสถใหญ่ พระพุทธ ละละบุรลักษ์ อ่านว่าอะไรไม่รู้ ก็ขอกราบพระก่อนนะกันนะครับ พระศรีรัตนมหาธาตุพระพุทธ ละวบุราลักษ์แปลว่าพระพุทธเจ้าทรงปกปักรักษาเมืองลพบุรีนั่นเอง โอเค ผมก็จะกราบพระ ผมไปกราบพระก่อน นะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะหังพุทธะระวะบุราลักษ์นะคะปฏิมังศีลสานะมามิ สัพพะโสธีภวันตุเม อะหังพุทธะละวะบุราลักษ์นะคะปฏิมังศีลสานะมามิสัพพะโสธีภวันตุเม อะหังพุทธะละวะบุราลักษ์ นาคะปฏิมังศีรสา นะมามิสัพพะโสธีภวันตุเม ขอบารมีหลวงพ่อพระพุทธรูปนาคปรกรักษาเมืองลพบุรีผู้มีมหิทธานุภาพโปรดประสิทธิ์ประสาทพรให้ข้าพเจ้า ให้ชีวิตของข้าพเจ้าชีวิตของครอบครัวของข้าพเจ้าลูกเมียของข้าพเจ้าปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและอุบัติเหตุทั้งหลายทั้งปวงเจริญรุ่งเรืองด้วยทรัพย์สินเงินทองยศยศถาความสุขความเจริญในสิ่ง อันพึงปรารถนาทุกประการเทอญสาธุสาธุสาธุ ครับแล้วก็กราบพระเป็นที่ เรียบร้อยแล้วเป็นสิริมงคลกับตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะครับ โอเคเราเดินไป มาเดินขวามือ นี่ในพระมหาอุโบสถฮะ เดินปีกขวาแล้วก็ไปปีกซ้ายแล้วกันนะโอเค นะครับโอ้โหด้านในนี่สวยงามจริงๆนะครับ มีห้องต่างๆมากมาย นี่มีโบสถ์แบบจีนนะครับ สองพันสี่ร้อยหกสิบหก เลย สองพันสี่ร้อยหกสิบหก รุ่นพ่อผมเลยนะพ่อผมเกิด สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า อายุประมาณ เก้าสิบห้า ปี นะครับโบสถ์องค์นี้ ก็เป็นร้อยละ พระปรางองค์ใหญ่นะครับ นะพระปรางองค์ใหญ่พระปรางประธานเลยนะครับ นี่นะครับ มีศิลาแรงอยู่โดยรอบ เป็นทางเดิน ทางเดินรอบเลยนะครับ สมัยก่อนนี่ก็ต้องมีการทำบุญ คนเยอะมากๆ เราปฏิสังขรณ์ไม่ได้แล้วก็เหลือแต่ ความทรงจำ การที่จะสร้างสิ่งก่อสร้างเหล่านี้ได้นี่ต้องใช้ความศรัทธา และเวลา ยาวนานเพื่อให้มันสวยงาม พระพุทธศาสนาจะอยู่บนโลกนี้ตลอดกาลและนานเทิน เออการสร้างวัดได้เป็นระบบมากเลย นะครับ นะโบราณเนี่ยโหการสร้าง ยังมีระบบขนาดนี้เลยนะครับ ผมเดินด้านนอกรอบหนึ่งเดินด้านในรอบหนึ่งเนี่ยเป็นสองวงจะครบแล้ว แต่จริงๆผมก็อยากจะ เข้าไปตรง ประธานเจดีย์นะแต่ว่ามันจะน่ากลัวนะครับดูไกลดีกว่า มีอะไรลงไปนะครับ เริ่มเย็นมากเลยนะครับตรงนี้ สาธุสาธุสาธุ พระปรางเจดีย์ อัน เป็นประธานเอกอยู่กลางวัดเลยนะครับ มันก็ยังมีความโชคดีตรงที่ว่าไม่มีลิงนะครับอยู่ตรงนี้เลย มีเฉพาะตรงพระปรางสามยอดกับศาลพระกาฬเท่านั้นเองขอให้ลิงอยู่นั้นอย่ามาตรงนี้ขอให้อยู่แค่รักษาบริเวณเอาไว้ตรงนั้นพอแล้วนะครับถือว่าเราก็มอบพื้นที่ให้กับลิงเฉพาะตรงจุดนั้นก็พอแล้วนะครับตรงจุดอื่นๆเนี่ยยังสวยงามแล้วก็น่าประทับใจอยู่นะครับก็ขอเชิญผู้ที่ ยังไม่เคยมาเที่ยวจังหวัดลพบุรีก็มาเที่ยวกันนะครับ สงบแล้วก็น่าอยู่ สำหรับผมก็ได้มาเยือนเนื่องจากการทำงานก่อสร้างผม เผอิญอยู่ที่นี่พอดีผมก็มีโอกาสได้มารีวิวแล้วก็มาอยู่ที่ลพบุรีผมเองก็ผ่านไปผ่านมาที่วัดลพบุรีเป็นประจำอยู่แล้วนะครับเพราะผมอยู่อยุธยาเนี่ยมันก็ไปไปเอามามาแข่งรถมาเที่ยวมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้มาอยู่แบบนานๆแบบนี้เลยครับเพิ่งมีโอกาสได้มาอยู่ก็อาจจะประมาณสักเดือนหนึ่งเดี๋ยวหมดเอ่อจากภารกิจแล้วผมก็ต้องกลับที่สุโขทัยแต่ ในขณะที่ผมอยู่ที่ จังหวัดลพบุรีเนี่ยผมก็พยายามที่จะเสาะหาสิ่งที่แปลกๆใหม่ๆมาให้มาให้กับแฟนๆ ในช่อง YouTube ของผมได้รับชมกันนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ